ได้เป็นคนฮักกันแต่บ่ทันบอกฮัก ได้เป็นคนฮักกันได้ก็แค่ในฝัน จบแล้วแต่บ่สาน ก็หัวใจแหลกลาย ปิดตำนานฮักเขาข้างเดียว อยู่ซื่อๆก็ดันซื่อบื้อเอาใจไปฮักน้องแก เพียงแค่ปลายเล็บเขาก็ยังบ่แลบ่เลี้ยว บ่ต้องโทษไผ ใจมันบ่ฟรี ถามเจ้าของคำเดียว บ่จื่อ
ได้เป็น
คนฮักกันแต่บ่ทันบอกเขา ได้เป็นคนฮักกันได้ก็แค่ในฝัน จบแล้วก็บ่สาน ก็หัวใจแหลกลาย ปิดตำนานฮักเขาข้างเดียว อยู่ซื่อๆก็ดันซื่อบื้อเอาใจไปฮักเจ็บ เพียงแค่ปลายเล็บเขาก็ยังบ่แลบ่เลี้ยว บ่ต้องโทษไผ ใจมันบ่ฟรี ถามเจ้าของคำเดียว บ่จื่อบ่ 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 ถามเจ้าของคำเดียว บ่จื่อบ่ จบแล้ว